สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง miraizura นะครับ วันนี้เราก็เข้ามากันอยู่ในเกม Identity V นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะกลับมารีวิว skin ฮวาเชียนซูนะครับ อ่านถูกหรือเปล่านะ <laughs> ไม่แน่ใจ ก็คือ skin เนี้ยผมเคยเล่นในคลิปหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าตอนนั้นผมแบบเออลงคลิปแบบไม่ได้พากย์คลิปนั้นไปก็เลยขอมารีวิวอันนี้อีกครั้งเพื่อแบบเป็นทางการนะ ซึ่ง skin เนี้ยคนส่วนใหญ่อะอาจจะบอกว่า skin มันอาจจะดูแบบธรรมดาธรรมดาดูไม่ค่อยสมกับทองนะ แต่อันนี้อันนี้ถ้าส่วนตัวของผมนะเออมันก็ชุดสไตล์อะมันสวยนะ แต่ว่ามันสวยแบบเรียบๆอะดูดีอะแต่ส่วนตัวผมเป็นคนชอบโทนแบบสีเหลืองสีขาวๆหรืออะไรเงี้ยอยู่แล้วอะก็เลยสำหรับผมอะก็เลยมองว่าสวยนะสำหรับผมนะสวยนะแต่ถ้าเพื่อนแบบคิดต่างก็ไม่เป็นไรนะ ใครที่ชอบก็ซื้อได้นะ ตอนนี้ก็ skin มันกลับมาขายด้วยนะ เป็นราคา skin ทอง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะ แล้วก็ผมจะมาเล่นคู่กับเครื่องประดับที่จะมาใหม่ก็คือประดับม่วงมัจฉามังกรร่ายรำนะ ก็ ผมเข้าที่ลองไปเล่นที่ไปเล่นมาก็คือเอฟเฟกต์โคตรสวยเลยเป็นเอฟเฟกต์แบบพลุสวยมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันดีกว่านะว่าเครื่องประดับเนี่ยเอฟเฟกต์จะเป็นยังไงนะทุกคนแต่ผมบอกเลยว่าสวยจริงผมชอบเอฟเฟกต์อันนี้มากเลยโอเคไปไปดูกันเลยทุกคน โอเคครับเราเข้ามากันในด่านสวนสนุกทางแสงจันทร์นะผมเกิดตรงหลังบ้านสองชั้นถ้างั้นผมไปไปเครื่องตรงนั้นดีกว่า เอ๊ะ อ้าวหัวใจเต้นอ่าได้เวลาเล่นแอนนี่ปรับใหม่แล้ว เล็งตรงนี้เลยแล้วก็ดีดปึ๊บไปเลยแล้วก็ล่อนไปครับเนี่ยโอ้โหล่อนเนี่ยเห็นไหมเอฟเฟกต์สวยมากเป็นพลุตอนกลางเครื่องร่อนแล้วก็มีปลาทองปลาปลาเออว่ายรอบตัวสวยนะ มาไหมมาไหม จ้ะรอกันรอกัน เฮ้ยมาดิอ่ะไปขึ้นรถไฟหนี โอเคจอดจอดสถานีสองไม่มีเครื่องปิดบัสต็อปไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรีบไปในบ้านแล้วก็เดี๋ยวจะไปร่อนในบ้านต่อนะเป็น combo ครับ อุ้ยเขาก็โดดตาม แป๊บนึงนะเพื่อนเดี๋ยวขอเข้าสักครู่ เดี๋ยวผมรีบเดี๋ยวรีบออกเดี๋ยวออกแป๊บนึงนะเพื่อน ขอทางเป็นทางผ่านสักครู่ ผมกลัวมันจะกระโดดพึ่งกับไฟบินเลย อุ้ยอุ้ยเกือบเทเลอร์ โอ้ยสวยมากเลยอะเอฟเฟกต์เป็นแบบดอกไม้ปลาแล้วสวยมากเลยจ้ะ อุ้ยมัน tele ครับมัน tele ไปหา แดนเซอร์ ตายแล้วมันเปลี่ยนเลยไล่ผมไม่ได้มันเปลี่ยนเลยโอเคเดี๋ยวผมไปปั่นเครื่องตรงนี้ต่อดีกว่า จริงๆก็ยังไม่ได้ไม่ได้ปั่นต่อ <laughs> ยังไม่ได้ปั่นเลย <laughs> ปั่นไปเลยดีกว่าชิวๆสบายๆครับตอนนี้เขาก็ไล่แดนเซอร์นะเราก็อ่ะปั่นไปไม่มีอะไรปั่นไปชิวๆระหว่างนี้ก็ดู ตัวเอฟเฟกต์ ของ skin แล้วก็เครื่องประดับนะสวยนะผมว่าพอเขาทำมาคู่กันแล้วว่าสวยมากเลยคือตอนแรกอ่ะมันไม่มีเอฟเฟกต์ของ skin ไม่มีเอฟเฟกต์ของเออเครื่องประดับของ skin เนี่ยมันก็เลยอาจจะเอฟเฟกต์อะไรจะไม่ค่อยมีอันไหนเข้าก็เลยอาจจะแปลกๆนะเออแต่พอทำมาสวยขึ้นมากเลย เขาไล่แดนเซอร์น่าจะไล่แถวสามที่สามนะเพราะเมื่อกี้เขาเทไปแถวสามที่สาม ระหว่างนี้ก็ชม skin ไปนะสวยนะผมชอบผมสำหรับผมนะชอบนะสวยสวยแบบเรียบๆดูดี ก็ปั่นไปไม่มีอะไรชิวๆสบาย ตอนนี้แดนเซอร์จูกไปได้หกสิบวิครับโอเคอ่าคุณปรมาจารย์ก็ปั่นฝั่งนู้นเนาะได้เออได้เยอะละ ตอนนี้ปั่นได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับโอเค เเหลือสองเครื่องครับโอเคอ่านักธนูเขามาปั่นเครื่องน่าจะเป็นเครื่องม้าหมุนนะเออตัวนี้เครื่องครบแล้วครับตอนนี้ เรียบร้อยครับโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บเครื่องดีดหน่อยดีกว่า เขาบัฟมาบอกว่าเก็บเครื่องดีดไวคือนะผมยังไม่ได้ค่อยเดินไปเร่งไปเลยยังชินกับแบบเก่ายังเก็บไปเลย เนี่ยโหเก็บเร็วมาก แล้วก็แอนนี่โดน nerf นะครับโดน nerf เรื่องการเปิดกล่องจากไวเปิดไวกว่าคนอื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็เร็วกว่าคนอื่นนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เร็วมากแต่ก็ดีกว่าไม่เร็วนะ ดูดิผมเปิดได้อะไร โอ้น้ำหอมอุ้ยดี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 เปิดได้น้ำหอม โอเค แดนเซอร์ล่มละ <laughs> ไม่ใช่ล่มล้มก็เดี๋ยวไป ช่วยแดนเซอร์ดีกว่าโอเคเขาโจนจากกลางสะพานนะเดี๋ยวผมไปช่วยได้ อุ้ยเขา ย้ายปะเขาจะย้ายปะ ย้ายไปไหนอะเอออ๋อย้ายไปหลังบ้านไอ้ย้ายไปตรงในบ้านโอเคอ่ะเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวผมโยน ไปเท้าให้ปิ้วเรียบร้อยโอเคไปเดี๋ยวช่วยแดนเซอร์ครับ โอเคแดนเซอร์เก็บละแล้วก็เดี๋ยวเรา อยู่ ตอนนี้เขาน่าจะไปโซนเครื่องตรงม้าหมุนนะน่าจะไปไล่นักธนูอยู่ เดี๋ยวเรารีบอยู่แดนเซอร์เลย โอเคเรียบร้อย อุ้ยแปลปรมาจารย์ด้วยเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปซ้ำเครื่องขอเปิดกล่องหน่อยสิเผื่อได้ item ดีๆขออะไรดีๆหน่อยนะแบบน้ำหอมอีกก็ได้เอ่อปลอกแขนลูกรักบี้อะไรก็ได้อุ้ย tele tele ไปสามโอ้โหเข็มฉีดยาขอบคุณครับ แต่เดี๋ยวผมโยนน้ำหอมตรงนี้ให้เพื่อนกัน เอาไปเพื่อนปิ้วโอเค เดี๋ยวเราปั่นต่อเลยเขาน่าจะจูกอยู่ในระหว่างที่จูกกันแหละ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เข้ามาอุ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาโซนเครื่องถ้าโซนเครื่องเดี๋ยวเดี๋ยว หาจุดวางก่อนตรงนี้แหละ เออแล้วก็ปึ๊บไปเลย แล้วก็ล่อนมาน่าสวยมะตอนกลางเครื่องร่อนเนี่ยที่ผมบอกก็คือเป็นพลุอะสวยมากเลย โอเค เขาทำลายเครื่องดีดผมไปแล้วอะแต่เมื่อไหร่ผมยังมีเครื่องดีดเหลืออันนึงเดี๋ยว ดูก่อนดูสถานการณ์ก่อนไปไล่คนอื่นยัง ไปไล่คนอื่นไหมอะไรคนอื่นโอเคปั่นต่อนะอุ้ยเขาโซนเครื่องอะโซนห่างๆแต่ไม่ได้ผมหน้าด้านผมจะหน้าด้านมันผมจะหน้าด้านปั่น ไปเอาคนอื่นใช่ไหมเอออย่างนั้นแหละไปเอาคนอื่นก็สวยสิอ่ะปั่นต่อไม่รอแล้วนะอุ้ยปลาอีกามา ปลาอีกามาถ้าปลาอีกาเดี๋ยวผมเล็งเครื่องดีดไว้ประมาณนี้เพราะว่าเพื่อนจะได้นี้ด้วย โอ้ยมาแล้วโดดเลย โอเครอนไปรอบสอง การน่าจะทำลายเครื่องดีดผมแล้วอะไม่เหลือแล้วอะโอ้โหเครื่องดีดผมหมดเกลี้ยงแล้ว โอเคโอ้ได้ achievement ด้วย ไม่เป็นไรนะถ้าถ้างั้นผมว่าเปลี่ยนเครื่องดีกว่าไม่ได้ละถ้ามันห่วงเครื่องขนาดนี้ผมว่าผมปั่นเครื่องใหม่ไปเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะ ตอนนี้ผมไม่มีเครื่องดีดเครื่องตัวรถเข็นสปริงละ แดนเซอร์เขาก็พยายาม ยื้อเนาะเออเขาก็พยายามอยู่ แต่แล้วผมปั่นเครื่องใหม่ก่อนจะได้ไม่เสียเวลากันไว้ก่อน ไปกามาอีก ถือว่าเป็นการสร้างความกดดันให้ hunter ครับเพราะว่า hunter เขาต้องไปโซนสองเครื่องไงแบบถ้าโซนเครื่องนั้นไม่โซนเครื่องนั้นเครื่องนี้ก็ก็จุดนะ โอเคโอ้โหแดนเซอร์เขาก็ฝืนเนาะเก้าสิบแล้ว อะไร เอ้าโอ้โหฝืนจนเสร็จเลยเหรอเนี่ยอุ้ยเมื่อกี้แดนเซอร์ใช้เต้นหมุนตัวอุ้ยสวยมาก เหมือนเขาจะไปไล่นักธนูนะเดี๋ยวเรารีบไป สถานีหนึ่งดีกว่า โอ้เอา hunter เอาเปิดประตูช้ามาด้วยนะเนี่ย สวัสดีเพื่อน อ่าเกียร์มันเดินไปกดไปไม่ได้งั้นเอาเป็นอ่ะอ่ะถ้ายุแย่ก็ได้เอออุ้ยนักธนูล้ม กลัวเขาจะ warp มามากหรือว่า tele มากเลยเพราะเขาก็มี tele กับกับ warp อยู่ด้วยกับ warp พิกานะอ่ะหมาเห็นผมอีก อุ้ย warp มาจริงด้วย เขา warp ดีแล้วเมื่อกี้แดนเซอร์เขาไปโดนนะเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมจะไปช่วยนักธนูกัน ระหว่างนั่นแหละระหว่างที่เขาไล่นั่นแหละ เอออุ้ย แดนเซอร์ล้มอุ้ยตอนแรกผมเห็นเขาใช้ไม้เท้าด้วยแต่ว่าน่าจะสุดท้ายไม่รอด ผมรีบไปผมไปช่วยนักธนูกัน ไม่น่าทันเฟสแน่เลยอ่ะมันไกลมากอ่ะเขาโดนจับตั้งกองสิงโตเมื่อกี้ผมวิ่งจากตรงแถวเกือบเกือบสถานีสองเลยอ่ะ ไม่เป็นไรช่วยได้นะโอเคสวยครับ ไปช่วยแดนเซอร์ไม่น่าทันอ่ะ แดนเซอร์น่าจะบิน เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้นักธนูเขาเขาเปิดดีกว่าผมไม่ ผมไม่อยากอยู่สองคนเท่าไหร่อ่ะมันอันตรายผมว่าเดี๋ยวผมไป ล่อใกล้ๆหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะล่อนไปไปล่อนเดี๋ยวขึ้นบ้านสองชั้นไปล่อนแล้วก็ไปสถานีหนึ่งดีกว่าเพราะว่าตาแดงก็เหลือแค่ประมาณยี่สิบสี่วิแหละ เนี่ยเขาไปกาไปแล้วแต่ว่ายังเขาเพิ่ง warp ไปนะน่าจะไปไม่ได้แต่ผม save ไว้ก่อนดีกว่า โอเคตาแดงใกล้หมดละ โอเคตาแดงสิบวิ เดี๋ยวผมล่อนไปเลยจะได้ดูเอฟเฟกต์เครื่องล่อนไปอีกนะ เออล่อนไปปิ้ว สวยมากอ่ะมีปลาแบบว่ายรอบแล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ดอกไม้นะเป็นพลุสวยมากเลยหัวใจเต้นอ่าสุดห่วงประตูแต่ตาแดงหมดแล้วนะจ๊ะเท่านี้เจ้าก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> Yeah ขอเต้นหนึ่ง step หน่อย เย้ เย้ <laughs> อ้าวหันยอมแพ้ <laughs> เรียบร้อยจ้าชนะออกสาม โอ้โหหมื่นสอง สวยมากขอบคุณทุกคนมากครับที่มาเล่นนะกดไลค์ให้เลย โอเค งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไป คลิปรีวิว skin เครื่องประดับของเอมม่านะครับ บ๊ายบายครับ